กูเท่าไหร่
มึงออกไปมึงออกไปวอชไป
ไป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 กินยาพิว
เฮ้ยเฮ้ยกูมัน hunting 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 เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยได้ยินเสียง
ตรงกูมี Crucifix ไม่รู้ทันไหมนะตรงกูมี Crucifix ไม่รู้ทันไหม
อ้าว
อ้าวกู เห็นศพ
Holy shit I'm dead bitch
ใครใคร
ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเกมคร่าวๆกันก่อน Phasmophobia จะเป็นเกมสืบสวนสอบสวนบ้านผีสิง โดยเราจะรับบทเป็นทีมสืบสวนที่มีหน้าที่เข้าไปสำรวจ เก็บหลักฐานและวิเคราะห์ชนิดของผี เพื่อให้ทีมกำจัดผีเข้าไปทำงานต่อ ตัวเกมจะเป็น Co-op Multiplayer วางจำหน่ายในรูปแบบ Early Access ใน Steam ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาท เราสามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้สูงสุด สี่ คน หรือไปเข้าร่วมกับคนอื่นในล็อบบี้สาธารณะก็ได้
It's possible the ghost is in the basement. I'll use the spirit box to get a confirmation.
สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกในเกมนี้คือ set up ไมโครโฟน เพราะตัวเกมจะให้เราพูดเพื่อสื่อสารหรือท้าทายผีผ่านไมโครโฟนของเราได้ และผมแนะนำให้คุยกับเพื่อนในเกมเอา เพื่อที่จะได้อารมณ์ยิ่งขึ้น หลังจากนั้นให้เราสร้างห้อง โดยเราจะสามารถซื้อและเลือกอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเข้าไปช่วยวิเคราะห์ชนิดของผีได้ แต่ถ้าคุณโดนผีฆ่า อุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณนำเข้าไปก็จะหายไปทั้งหมด เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าอุปกรณ์ต่างๆทำอะไรได้บ้าง หลังจากเลือกอุปกรณ์เสร็จแล้ว หัวห้องต้องเลือกสถานที่ที่เราต้องการจะไป โดยสถานที่จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขนาดและ สาม ระดับความยากสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้ไปสถานที่ที่เขียนว่าแนะนำสำหรับ หนึ่ง คนก่อน เพื่อฝึกให้คุ้นชินกับตัวเกม ส่วนระดับความยากนั้นจะเป็นระดับง่ายสุดให้ก่อนอยู่แล้ว จนกว่าคุณจะเลเวลสูงขึ้นถึงจะมีระดับความยากสูงขึ้นมาให้เล่น หลังจากที่เราเข้าเกมจะมีไวท์บอร์ดเขียน Objective ที่เราจะต้องทำ ชื่อของผี และบอกว่าผีจะตอบเราถ้าเราอยู่คนเดียวหรืออยู่หลายคน โดย Objective หลักคือการหาหลักฐานและมาวิเคราะห์ชนิดของผี ส่วนอีก สาม Objective จะเป็น Optional คือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ถ้าทำก็จะได้ Objective ละ สิบ ดอลลาร์ นอกจากนั้นถ้าเราใช้กล้องถ่ายรูปพวก Paranormal Activity ต่างๆ เช่นรูปถ่ายติดผีหรือรูปพวกหลักฐานต่างๆ เช่นลายนิ้วมือ เราก็จะได้เงินจากรูปพวกนั้นอีกด้วย หลังจากที่เราอ่านไวท์บอร์ดแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อมาคือเข้าไปในห้องที่มีผีอยู่ โดยผมแนะนำว่าใช้เทอร์โมมิเตอร์หาบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศา แสดงว่าผีอยู่แถวๆนั้น ถ้าอุณหภูมิลดต่ำกว่า หก องศา แสดงว่ามีผีอยู่ในห้องห้องนั้น ถ้าเพิ่งเริ่มเล่นไม่มีเงินซื้อเทอร์โมมิเตอร์ หรือลืมเอามา ก็สามารถใช้ อี เอ็ม เอฟ meter ในการหาได้ หาก อี เอ็ม เอฟ meter มี สอง ขีดขึ้นไปแสดงว่าผีอยู่ในห้องห้องนั้น หรือการพูดปากเปล่าพวก give us a sign are you here do something อะไรพวกนี้เพื่อหาว่าผีอยู่ห้องไหนได้เหมือนกัน หากเป็นผีที่ตอบคนที่อยู่คนเดียว คุณก็จำเป็นต้องไปคนเดียว และถ้าพูดไปแล้วมีประตูเปิดเอง ไฟดับเอง ของตกเอง หรือมีเสียงโทรศัพท์อะไรทำนองนั้น แสดงว่าผีอยู่ในห้องห้องนั้น Uh, phone ringing.
Uh, there's the ring. It's upstairs then, I guess.
Yeah, I think it's upstairs. สิ่งที่ต้องทำต่อมาหลังจากที่เจอห้องผีคือนำอุปกรณ์วิเคราะห์ชนิดของผีมาใช้ในห้องห้องนั้น สิ่งที่นับว่าเป็นหลักฐานจะมีอยู่ หก ประเภท อย่างแรกคืออุณหภูมิถึงจุดเยือกแข็ง หลักฐานนี้จะสังเกตได้จากตัวละครเราจะมีควันออกจากปากในช่วงเวลาที่เกิด paranormal activity หรือถ้าเราเปิดเทอร์โมมิเตอร์อยู่ เทอร์โมมิเตอร์เองก็จะอ่านค่าอุณหภูมิว่าต่ำกว่าศูนย์องศา ต่อมาคือ อี เอ็ม เอฟ ระดับ ห้า ผีทุกตัวจะทำให้ค่า อี เอ็ม เอฟ ขึ้น แต่จะมีแค่ผีไม่กี่ตัวที่ทำให้ อี เอ็ม เอฟ ขึ้นถึงระดับ ห้า เราสามารถเปิดเครื่องโยน อี เอ็ม เอฟ ไว้ที่พื้นและไปถืออย่างอื่นได้ เครื่องจะดังขึ้นเมื่อมีผีอยู่ใกล้ๆ แต่เราก็ต้องคอยมองดูและสังเกตด้วยว่า อี เอ็ม เอฟ นั้นขึ้นถึงระดับ ห้า หรือเปล่าโอ้โห
โอเค โอเค
อีเอ็ม เอฟ ห้า เพื่อน หลักฐานชิ้นต่อมาคือรอยนิ้วมือ เราต้องใช้ ยู วี Flashlight ส่องไปที่วัตถุที่ผีเคย interact ด้วย เช่น ถ้าผีเคยเปิดประตูหรือเคยเปิดสวิตช์ไฟ เราก็ต้องนำ ยู วี Flashlight ไปส่องตรงนั้น ผีบางชนิดจะทิ้งลายนิ้วมือไว้ ต่อมาคือ Ghost Writing ให้เรานำสมุดนี้ไปไว้ในห้องที่เราคิดว่ามีผี หรือจะนำติดตัวเราไว้ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าเอาไปวางไว้จะดีกว่านะ ถ้าสมุดนี้อยู่ใกล้ผีบางชนิดจะปรากฏตัวอักษรหรือรูปภาพขึ้นมาบนสมุด หลักฐานชิ้นต่อไปคือ Ghost Orb เราต้องเอากล้องถ่ายวิดีโอไปตั้งไว้ในห้องที่มีผีหรือคิดว่ามีผี เสร็จแล้วเราต้องกลับไปดูกล้องในรถ โดยการคลิกซ้ายที่เมาส์จะเป็นการสลับกล้อง คลิกซ้ายที่คีย์บอร์ดจะเป็นการเปิดและปิด Night Vision โดย Ghost Orb จะเป็นเหมือนหิ่งห้อยที่บินไปบินมา และการที่เราจะมองเห็น Ghost Orb ได้นั้นห้องต้องมืดระดับหนึ่ง และกล้องเองต้องเปิด Night Vision ด้วย หลักฐานประเภทสุดท้ายคือการตอบกลับ Spirit Box ของผี ถ้าเราเอา Spirit Box ไปในห้องที่มีผี จากนั้นเปิดเครื่องและถามคำถามพวก Are you here? Are you angry? อะไรพวกนี้ จะมีผีบางชนิดที่ตอบเรากลับมาเป็นคำพูดในวิทยุ แต่เราต้องดูด้วยว่าผีเป็นผีที่ตอบกลับเฉพาะตอนเราอยู่คนเดียวหรือเปล่า Are you here? Show yourself.
Please give us a sign. เฮ้ยมันตอบเรดิโอ
เฮ้ยมันมันมันตอบมันตอบมันตอบ หลังจากที่เก็บหลักฐานต่างๆแล้วก็กด J เข้าไปในสมุดบันทึก ในสมุดเองจะมีบอกว่าผีชนิดไหนจะทำให้เกิดหลักฐานชนิดไหนบ้าง โดยผีหนึ่งชนิดจะทำให้เกิดได้สามหลักฐาน และในหน้าสุดท้ายเราจะสามารถใส่หลักฐานต่างๆที่เราเจอมาและเลือกชนิดของผีได้ โดยหน้านี้จะมีประโยชน์มากๆ ถ้าเราเกิดหาหลักฐานได้ไม่ครบ มันจะบอกว่าหลักฐานเท่าที่หามาได้นั้นมีโอกาสเป็นผีชนิดไหนได้บ้าง หลังจากที่เราคิดว่าเรารู้แล้วว่าเป็นผีชนิดไหนหรือไม่ไหวแล้วกูจะกลับแล้ว ก็ไปที่รถและกดที่คีย์แพดเพื่อออกจากสถานที่นั้น เกมก็จะสรุปให้ว่าเราได้เงินจากการทำอะไรไปบ้าง และเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างกลับมาด้วย เพราะตามเนื้อเรื่องจะมีทีมกำจัดผีเข้าไปทำงานต่อ ผมคิดว่าพวกเขาคงเก็บอุปกรณ์ต่างๆกลับมาให้เรา ถ้าเราไม่ตายนะ และนอกจากหลักฐานต่างๆที่จะบอกชนิดของผีแล้ว ผีแต่ละชนิดก็จะมี characteristic เป็นของตัวเอง เช่น Wraith จะไม่เกิดรอยเท้าหากเดินผ่านเกลือที่เราวางไว้บนพื้น และจะเดินผ่านกำแพงและสิ่งกีดขวางได้เป็นต้น ฉะนั้นแล้วเราต้องศึกษาผีแต่ละชนิด จุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละตัวให้ดีๆ เพื่อไม่ให้เราโดนมันฆ่าได้ง่ายๆ ผีบางตัวถ้าเราพูดบางอย่าง ถามคำถามบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่าง ก็จะทำให้มันโกรธ และถ้ามันโกรธแล้วมันจะเข้า hunting phase สังเกตได้จากไฟรวมถึงไฟฉายของเราจะกระพริบ กราฟ Activity ในรถก็จะขึ้นถึงระดับ สิบ ถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้น สิ่งที่เราต้องทำคือวิ่งครับ วิ่งเท่านั้น เราสามารถเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าหรือห้องน้ำได้ แต่ห้ามส่งเสียงเด็ดขาด เพราะผีจะได้ยินเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กดพูดก็ตาม ไมค์ใครที่มีปุ่ม mute หรือ volume knob ก็จะช่วยได้มากๆในสถานการณ์นี้ สิ่งที่ป้องกันไม่ให้เกิด Hunting Phase ได้คือไม้กางเขน หรือในเกมจะเรียกว่า Crucifix ให้นำไม้กางเขนไปโยนทิ้งไว้ในห้องที่คิดว่าจะมีผี ถ้าผีโกรธ ผีจะโผล่ออกมาให้เห็น Activity จะขึ้นถึงระดับ สิบ แต่ผีจะไม่ฆ่าเรา แต่จะใช้ได้เพียงแค่สองรอบเท่านั้น ถ้าเกิดมีรอบที่สาม ผีจะไม่กลัวไม้กางเขนและจะไล่หักคอเราอยู่ดี การโยนไม้กางเขนใส่ผีตอนที่ผีไล่เรานั้นบางทีมันก็ใช้ได้ผล แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าอยากลองก็เสี่ยงเอาเองนะครับ ต่อมาสิ่งที่อาจช่วยคุณได้คือไม้ไล่ผี หรือในเกมจะเรียกว่า smudge stick วิธีการใช้คือเราต้องซื้อไฟแช็กมาด้วย เราต้องถือไฟแช็กและกดจุดไฟ หลังจากนั้นให้สลับไปถือ smudge stick และกด F ตัว smudge stick จะมีควันขึ้น สิ่งที่ smudge stick ช่วยคือจะทำให้ผีติด stun หรือหาเราไม่เจอชั่วขณะ เพิ่มเวลาให้เราหนีหรือหาที่ซ่อนได้ โดยการถือไว้กับตัวจะช่วยเราตอนที่ผีตัวนั้นไล่เรา หากโยนลงพื้นจะทำให้ผีมึนงงตอนที่เข้ามาในบริเวณที่มี smudge stick อยู่ นอกจากนั้นในรถจะบอกค่าสภาพจิตใจของแต่ละคน การอยู่ในที่มืดจะทำให้ค่าสภาพจิตใจนั้นต่ำลง ควรจะเช็คค่านี้บ่อยๆ ถ้าใครมีค่าสภาพจิตใจต่ำก็ให้คนคนนั้นออกจากบ้านมา หรือไม่ก็กินยาเพื่อเพิ่มค่าสภาพจิตใจ โดยยาจะสามารถซื้อและนำเข้าไปได้ ถึงผีจะไม่โกรธก็จริง แต่ถ้าหากคุณมีค่าสภาพจิตใจต่ำเกินไป ผีก็มีโอกาสที่จะฆ่าคุณได้ หรือทำให้คุณเห็นภาพหลอนได้ บ้านจะมีสวิตช์ไฟให้เราสามารถเปิดปิดไฟได้บางอัน แต่การเปิดไฟมากๆ ก็จะมีโอกาสทำให้ไฟดับเช่นกัน เมื่อไฟดับเราก็ต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟ โดยเราสามารถดูได้ว่าเครื่องปั่นไฟนั้นอยู่ที่ไหนจากแปลนบนรถ สุดท้ายการเรียกชื่อผีจะทำให้ผีโกรธแน่นอน แนะนำว่าเก็บไว้ใช้เป็นสิ่งสุดท้ายถ้าผีไม่ยอมออกมาจริงๆจะดีกว่า นี่ก็เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆของเกม Phasmophobia ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กด dislike ต้องการพูดคุยติชมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ได้ใต้คอมเมนต์ และอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสืบสวนนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ